โอ้ย กอใหญ่ ผักมาสั่งนะ
ได้ครับ
ใส่
มี
จุ่มนี่ก็สวยแบบสุดยอดเลยจ้ะ อืมขึ้นดอกอะจ้ะ ผมได้เขาบ่เห็นจ้ะ โอ้ย ขอเรื่อยๆเลยจ้ะ จ้ะ โอ้ย มันมันจ้ะมันมัน
นะสาฝน
ตามเห็ดกอใหญ่มาตามเอาเห็ดบดจ้ะเนาะ
นี่ครับ
หลังเขียวเด้อจ้ะนี่พอดีซุปแซ่บๆจ้ะ จุ่มสวยๆจ้ะ ดอกแบบแข็งๆ มาเลยล้างแดดดอกนี้ สวัสดีจ้าสวัสดียามเช้าๆมาสวัสดีแต่เด็กเนี่ยนอกจากของวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหกหกจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนพาพี่ว่าน้องเขาป่าวันน้องมีจะมาลุ้นมาชมกันว่าสิมีเห็ดหยังเกิดจากเห็ดน้ำหมอกจ้ะไปกันเลยจ้า อืม เลยแข็งมัน ก็ใหญ่จ้ะโอ้ดอกไม้เห็นเก็บได้จ้ะ ไปจ้ะ มึงจ้ะดอกเห็ด
อืมงาม
เฮ้ย แดงซ้ำจ้ะ เอาเหยียบทาง
ใช่เลย โอ้
โอ้
เฮ็ดกำลังเก่ง
แต่คืนจะขีดินเลย ไปละ
สองหนึ่งครับ
ไปหุ่นแดงๆ
ดูทางดาวด้วยครับ
อ๋อ
นี่อะไรคือปลา
เบิ่งที่ละพี่พี่
ใช่เลย
นี่
ลุยลุยลุย
หลับปลาเพื่อจ้ะปลาเป็นสัน โอ้ย
มีบ่ฝนของข้างหน้าเจ้าผมนะ
ไปละ
ไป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  แล้วแล้ว นี่งามเลยนะมีบ่
จ้ะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย หงดงเลย โอ้
อืม
ย กอใหญ่ ผักมาสั่งนะ
ได้ครับ
ใส่
มีบ่ ไปข้างหลังมีไหม
ไปไป
เนี่ย
นี่บ่ ขอกันติเลือกในเด้อจ้ะ โอ้ย จางมึงเนาะ ยินแห้งๆ จ้า เอ้ยจุ่มนี่สาม เห็ดยังมาออกดินแห้งๆจ้ะ
เฮ็ดกอครับ
นะมาดอกพี่ ได้ละจ้ะ
นี่
ฮะ
จิ้มมาเลย
ดินเป็นแห้งแล้วเนาะ นี่ อืม
อุ้ยครับมาสอบฝนมา
นะคะ
ยังไงยังไง
โอ้ยแห้งแท้
เดี๋ยวไปเอา
เฮ้ย
ลุยก่อน
เดี๋ยวคืออุ้ยคือเห็นดอกไงคือเป็นดอกอ่ะ
โอ้โหแล้วพี่ดินี่
อุ้ย ดอกไงจ้ะ
อุ้ยเห็นยัง เอา ถ้ารุ่นถ้าตามเมืองเด้อครับเหมือน
สามจุ่มจ้ะ แล้วพี่ซ่า
เออได้สักคนบนเห็นเลยครับ นี่ครับ
มุมเดียวจากพันเดี๋ยวไปใส่
องเดียว
แล้วพี่
เห็นยังดอก
กอใหญ่จ้า
อีกรอบนึงวะ
โอ้ยกำลังขุดเข็นจากดินเลยจ้ะ วนไปวนมาเห็นอีกคือเก่าจ้ะ มาอีกพี่จ้าก็ นี่จ้ะ
มีอีกวะ
ขออีกห้องมาจ้ะ มาซะ นี่จะเห็ดกอใหญ่เด้อจ้ะ
โอ้ย <laughs> ขาหลายลายเหมือนว่า
นี่ ฝาลายผักเนาะ มาเอาดอกนี้จ้ะพี่
ตามสักคนก็เลยครับ
อืม โอ้
ออกมาผีเลยเนาะ
จ้ะ โอ้ รวมแบบสวยจ้ะ โอ้ย ขอเรื่อยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ จริงนี่ กอใหญ่จ้ะ
ดอกมุกๆเลย
จ้า เอาขอเรื่อยๆเลยจ้ะตามเฮ็ดกอใหญ่จ้ะมัน จุ่มนี้ก็สวยแบบสุดยอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยขา อืมขึ้นดอกอะจ้ะ ผมได้เขาบ่เห็นจ้ะ
มีอีกวะ
หายกันจ้ะ ก็เรื่อยๆเลยจ้ะมันนี่ อืม เห็ดน้ำหมอกของแท้จ้ะ ดอกนี่แบบแข็งเลย อืม จุ่มแบบสวย
อืม
โอ้ยเห็ดยังงามแห่งจ้ะเห็ดทองเขียวเด้อ ดู อืม
เกิดสารพัดเห็ดเลยครับอันนี้จะเป็นเห็ดรวมเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
รวมเห็ดกอเด้อครับ
อืมใส่นี่สวยนะจ๊ะ
นี่ครับ
พอดีเลยจ้ะ อืม ช่างกู
อีกเลย โอ้ขาคือยาว
ทั้งใหญ่ทั้งหนา จ้ะ โอ้นะจ๊ะ
ใช่
ดินแตกๆมันเบิดเลยจ้ะ แตกแบบสุดยอดเลย สวยงามเห็นจ้ะ
อืม
อืม เอาใส่ค่ะงามค่ะล่ะ เอาเนาะ
ดอกใหญ่เต็มที่อะ ค่าหางใหม่
งามจ้ะ
โอ้ขาคือใหญ่
ออกไม่มีแต่จูมจ้ะ โอ้ย ขาแข็งจ้ะ บ่ผิดหวังเลยจ้ะมันตามที่ก่อใหญ่ จ้ะ มันมันจ้ะมันมัน โอ้ย ขาดู เดี๋ยวเสียนะ นี่จ้ะ จะเป็นดอกงามมีกระตาจ้ะ นี่จ้ะ ตอนนี้สาวฝนก็อยู่โซนสารขาวของมันน้องเมฆนะจ้าเนาะ
แม่นเหรอครับ
นี่ก็งามพี่จ้ะ แกงหวานๆจ้า อืมจะหลุนแกงแซ่บแกงหวานเด้อจ้า ตัวใหญ่ โอ้ยแดงส่ำจ้ะ
นะสาวฝน
ตามเห็ดกอใหญ่มาตามเอาเห็ดบดเลยเนาะ
แม่นครับ
นางเขียวเด้อจ้ะนี่พอดีซุปแซ่บๆจ้ะ
อืม
อุ้ย คัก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 
มาเด้อครับอันนี้มาเอาเห็ดไปสุก <laughs> โอ้ย ดอกเพิ่น เห็ดสุกครับ
อุ้ย นี่แต่ดอกยังไง พี่
เอาแบบอ่ะตามมา
มันมีเหตุตามให้กอจะบ่ได้ไปขึ้นภูเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดรวมออกหลายนะสังเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องท่านใดสนใจกับมาเก็บได้จ้ะเพราะว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายเลย เป็นเฮ็ดน้ำหมอกจ้ะ พอได้อยู่ได้กินมีดอกจ้ะเฮ็ดขาวดิน เฮ็ดล้างสามเฮ็ดนาแล กำลังออกเนาะจ้ะ เฮ็ดกอใหญ่นี่ก็เป็นออกเป็นหุ่ม ย่างไปย่างมาอาจสิฟุกคือสาฝนนี่จ้ะสิได้เฮ็ดไปกลับบ้านไปสูบ นี่ ไปสูบโดนอยู่เด้อจ้ะโอ้ย มืดมือเบิดอุ้ยเอาอีกแล้วไปนี่ งาเป็นงา เห็ดบดซุป อ่ะเป็นงาล่างใส่
อ้าว มา ไปทางใดเนาะฟัง
ครับ เป็นหน่อยนึง สุดกับสุดยอดคือกันจ้า ใครสนใจอินบอกเข้ามาเด้อจ้ะ
เห็ดอ่อนนี่คือสิส่ง หายากแน่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าบ่เป็นดอกไม้เนาะ
นี่ครับผลออกลายมือแล้ว
อืม สองทางเรากินผู้จะไปหาปลาลาง ออกคักคือกันเนาะสร้าง
นั่นครับ อืม เต็มค้อนเลยค้อนหน่อยๆนึงเนาะ
เจ้า
ทางหนามีบ่
หาอีกก่อนจ้ะ อืมหมกใหญ่เลยจ้ะนี่ อืมขออีกแล้วจ้ะเฮ็ดซุป โอ้ยเดี๋ยวเลาะปลาลาง เสียดายเด้จ้ะแต่ก็ซุปได้จ้ะ เอาได้ ยังเป็นรังเขียวอยู่เพราะเดี๋ยวเป็นกระดาษ อืม ไปจ้ะคุณ
อืม อืม
ไปจ้ะ
ระวังเด้อ
เที่ยวเที่ยว มาสักคนเที่ยวกัน
หญ้าคมเด้
นะคุณเปล่าเนาะ
อืม
มาซะ
เอา
อืม
หนาแฮงเนาะ
นะนะ
ค้อนใดไปบ่ฮอดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ
จ้ะ แบบว่าเน้นเอียดเลยแหละเนาะ
เทิงภูเหลืออยู่หลายค้อนอยู่เด้อเนาะ
ชมพู อืม
อืมครับ
ทางน้ำนี่อีกจ้ะ
มีอีกบ่ไป
แล้วไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สิแจ้งแล้วครับ มีอีกบ่นี่หก
อืม
เบิ่งครับ อืมครับ
โอ้โห
หกก็แห้งเนาะ
เอา
อืม
ตัวนี้อ่อนนี่เป็นไงอะสั่ง
หึ
นี่นะ
อ่อนบ่นี่
โอ้ยอ่อน แต่ว่าถือหมดกิน เอาจ้ะนะพี่ ไปอีกจ้ะ
อืม สุดปลายมากเลย <laughs> นี่ครับ
ปลายขาว
แกงได้ซุปได้บ่
นี่จ้ะ
ไปครับลุ้นนำกันอีกครับ
ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยคืองามเลยเบื้องหลังของ
อืม ดังเพิ่น
อืม
สุดยอดอยู่เนาะ
อืม สุดแสบเลย
จ้ะ
นี่ครับตอนนี้ก็ใกล้สิแจ้งแล้ว ตอนนี้ก็ <laughs> หมุนป่าหาเห็ดบดเยอะครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ป่าสารขาวเนาะสะฝนเนาะ ครับป่าสารขาวก็พอได้เก็บอยู่เด้อครับ
เห็นด่างเขียวงามเฮงจ้ะ ตัวใหญ่จ้ะ ร้านขนม ดอกสวยๆ นี่เห็ดหลังสับจ้ะ เรื่อยๆจ้ะ
อืมดอก
โอ้ยเขาจ้ะ ดูจ้ะ นี่
ข้างในอีกดอกหนึงเนาะ
เห็ดอุ้มลูกหน่อยจ้ะ นั่นแหละค่ะ อุ้ย สีแน่นยากแฮะ
อุ้ยแห้งแท้
เพิ่นบ่เห็นเนาะ ออกเป็นมือเด้อจ้ะ ดอกเทาเพิ่น ดังสาม เอาดอกใหญ่ๆมันสาวฝนไป อุ้ย แดงนะแดงสับ
ดอกงามๆเลยเนาะ
คือ แข็งปึกเลย เห็ดเป็นเห็ดอุ้มลูกหน่อยจ้ะ เห็ดลองสอง อุ้มลูกหน่อย จ้ะตัวใหญ่ จุ่ม จ้ะ เหลือจ้ะแต่ว่าทางนี้แตกแห้งจ้ะ ทางน้องแปะ
ไป
อืมเห็ดตัวใหญ่ พี่แซงพี่
ใช่
เบิ่งเอา
อืมกำลังโผล่จริง
เห็ด
ถ้าฝนบ่
เห็ดอะไรได้จ้ะ
อ่ะเอาอีกดอกเบิ่งจ้ะ ใช่ดอกให้พี่น้องเขาเบิ่งเบิ่งนี่ เอาเปิดดอกเบิ่งครับกำลังสำนีเด้อ เอ้ย
จุ่มสวยๆจ้ะ
ครับ ตอนนี้ครับก็อยู่หนองแปครับ เห็ดก็พอได้เก็บอยู่เด้อครับเห็ดขาวดินเห็ดรวมเห็ดลังแหล่ ก็ออกพอได้เก็บได้แกงอยู่ครับสาวฝนผมกำลังลุยยางหาครับ มาหอดพี่ก็สวยแล้วเนาะสาวฝนเนาะ ก็มาพอแต่ห้อยครับ <laughs> ขันมาสวยแน่ก็ เป็นลักษณะจังซี่แหละครับผม <laughs> ถ้าพี่น้องเฮาสิเก็บก็อาศัยมาแต่เช้าแน่เด้อครับครับเรือดอกหนึงกำลังออกใหม่ๆอยู่ครับ
เห็ดเลยจ้ะ เห็ดหน้ำหมอกนี่สุดยอดจ้ะ
เบ้ยดอกนี้แฮงงามครับ
เห็ดอะไรนะ
แต่ว่าพอมองละดอกเนาะ
จ้ะ อืมลังสับ อืมลังสับเลยจ้ะ แบบแข็งๆ แล้วเขาเก็บไปก่อนจ้ะก็เลยบ่เป็นมือเอา เก็บมือ แล้วคนพาเบิ่งสร้างกลุ่มมันเฮ็ดหยัง
เปิดเฮ็ดครับเปิดเฮ็ด
โอ้ เฮ็ดหนาหนาวหายากก็สร้างเนาะ
นี่ครับ
ฟังพี่น้อง ต้องใส่วิธีนี้
โอ้ โอ้
ใช่ล่ะ
โอ้นี่
เฮ้ย
ดูดิ นี่พี่ตัวพี่ตรงซอกครับ
โอ้ย
เบิ่งดินี่ดิดอกคน
หายากเด้อจ้ะแบบต้องหาใจเย็นเด้อจ้ะผู้ใดมาหา
นี่ต้องมีเทคนิคเด้อครับ
ใบใหม่ก็หลายเนาะ
แม่น
มันเป็นหน้าหนาวจ้ะ โอ้
ดอกคนสีคือกันใหม่ๆเลย
ย
เอาครับมาลุ้นเอามาเก็บน้ำสาวฝนครับ
บ่ได้ดุนเลยจ้ะสร้างเปิดไว้ให้แล้ว
โอ้ เอา หายากเนาะ
เฮ็ดมาเลยจ้ะมาพี่ก่อนนะ
ไป เก็บมาเลย เอา
เอ้ยดอกงามแฮะ เหนื่อยจนจำ อ๋อเขาจงตัวเห็นซาฝนได้เก็บอยู่จ้ะ ดอกสวยๆ พอมือหนึ่งจ้ะ ยังไงแบบใส่มินิแฮะ
นี่ครับดอกน้อยเพิ่นมีอยู่ มาเอาดอกใหญ่ๆเพิ่น
ไปไป
ข้างหน้า สิครับดอกใหญ่เพิ่นครับ ฝนบ่ตกบ่
น้ำอยู่ได้ละแข็ง
อืมครับ เห็ดน้ำหมอกเป็นทรงนี้แหละครับผม <laughs> เอาครับมาเบิ่งนำกันอยู่ในห่มนี่สิมีจักดอก
อุ้มกุลกคุก
ครับ ถ้าผู้ใด พี่น้องผู้ใดมาเก็บก็ลองเปิดเบิ่งเด้อครับ
แต่หงหงเพิ่นออกเด้อจ้ะ
นี่ครับนี่ล่ะอยู่แบบนี้สิแหละครับ โอ้ เป็นหมู่อยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ใส่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ เปิดดอกให้เบิ่งชัดเนาะ โอ้จะได้มีใส่เข้าไป นะครับ ครับ
หายากแหงเด้อจ้ะ
แดงๆก็มีบ่นี่
ได้ไง
เอ้า ม่วงๆมัน เอ้ามาครับขาวๆ
เบิ่งยากจ้ะ
ดอกนี่สีบงดี
อึ่งนกอีสาน
ดอกจังสีเต็มตาเร็วนะ
จ้ะ อุ้ยหลังสับ อืมหลังแหล่ มันจะแข็งแข็งจ้ะ สมบูรณ์แบบแห่งจ้ะ โอ้ย สีม่วงม่วงไป
โอ้ยเอาดอกงามๆเลย
เอ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับ
มาจ้ะเฮ้ย
อุ้ย กระทูบแดดนี่คืองามเลยเนาะสีเพิ่นนี่ อืม
สีเพิ่นจะได้แบบสีเห็ด
บ่ โอ้
อ่า
โอ้ยมีไก่อีกครับผมเนาะ ลุยวะ
อืมก็ได้จ้ะ
โอ้ได้จอย อืม มีแต่สวยๆงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ จุ๊บ ว้าทางหน้าก็มีอีกว่ะ
เอาได้แทบทุกดอกเลยเด้อจ้ะ
ได้เก็บได้แกงแล้วเด้อครับนี่
มาเป็นเห็ดหมอกนะ
แม่นครับ อืม
อืม
ดอกนี้คืองามเลยครับ
แดงหนาแดงชัด อุ้ยมาเลยล้างแดดดอกนี้
อ๋อครับ
แดงนะจ้ะ มามามา เอาเนี่ยหายากอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
นี่
เอาเลยเลย
เห็ดหนาเลยเห็ดแรงเลยจ้ะ
อีกใช่อีก
ไหนล่ะพี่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 
เอาเอาดอกนี้ก่อน
อืม เฮ้ยนี่อีก
ไปกันเรื่อยๆเด้อครับผม
ดึงหยาแทงเด้อจ้ะ
<laughs> ลุ้นมาตามเมืองเนาะ
จ้ะ
สิได้สิมานส่ำใดมื้อนี้ไสไส ไปเอ้ยข้างหน้าก็มีอีกครับบัดนี้ ฮะ มุนมุดโพโพอยู่บัดนี้ <laughs> จักสิเป็นทรงใดนะสฝนเนาะ
จ้ะ
คือเป็นดอกเลย
เห็ดน้ำหมอกเด้อจ้าจนบ่หัวสิเป็นเห็ด ดำขนาดเลย
สีมันเป็นอันอันเดียวกันกับอันนี้เนาะ
แม่นหมากยังหมากโตบ่
มะกอครับมะกออันอัน นี้เนาะ
กอเนา
กอเนา
จ้าสฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ามาเบิ่งยอดเฮ็ดน้ำสาวฝนจ้าไปสองไม้จ้ะมื้อนี้ ไม้แดงเฮาปลาบ้านน้องเมกหมานเฮ็ดกอใหญ่เนาะจ้ะ ไม้ที่สองมา มาบ้านน้องแปลกมาหมานเฮ็ดรวมๆเนาะสางเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดบดเฮ็ดคอนนี่ก็ได้อยู่บ้านน้องเมกจ้ะอยู่ในกกสี่เพิ่นยืนต้นตายจ้ะ รับต้นหน่อยๆออกจนสุดต้นจะมานเฮง เบิ่งจะเฮ็ดซาฝนนี่มีแต่จุ่มๆเลยค่ะเฮ็ดกอใหญ่งามยีดีอีรอนี่จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนก็สร้างกลุ่มพาพี่พาน้องไปเก็บเฮ็ดหยังอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า